ขงง้าวกลุ้มตะขงาแน้นำจ้มเจ้าวไปเลโลกหมูทุบสมบายเดีมูเกินเช y ายูทูบบ้าทุกคนนะนี่เสภาเพเจวจุมเพียรขั้นตอนเลยที่เห็ดทุกอย่างเอาเจียเอาปิกมาจดเอานในในไฟสูงบงจดอ เอามาจุดเลยสูตรเอาไปเลยไทยจะเห็ดเนาะสูตรเอาเอาบีกเอาซอมจาจดเอาสูตรหลายวิธีเห็ดวิธีทำไปกันเลยส่วนเครื่องชิตําแจวเห็ดหน้ำจุ่มแจวเ,เพียเขาก็มีประมาณนี้เนาะโคชิงไคเด็ดเอาที่หน้าบ้านเนี่ยเนาะโคตงเซ่มเะมเข็ดมะเข็ดดิบมะเข็ดแหง้งอ่า ใบขี้หูดขา่ขาห่าผักชีหอมแดงกระเทียมเนาะอันนี้เราจะปอกกล่งนี้ปอกก่อนหรือ,อกกรมไมไปไ่ปอกก็แล้วแต่เนาะเสียบไม้แล้วก็ไปเผาไฟเนาะพวกหอมแดงกระเทียมขา่าพริกแห้งพริกสดนี่เนาะไปเผาไฟอันนี้อยากเผาหรือไม่เผาก็แล้วแต่เนาะซอยๆแล้วก็ไปถ้าอย่างเขาจะไปต่ำเนาะอันนี้เราจะเตรียมไว้เห็ดอันเวนลาวเห็ดนำ้ำน้ำจุมจ่มเจียบเพียะพวกอ่ใบข,ขี้หูด ทำหาผักชีเนาะอันนี้จ็จงไว้จักสองหัวหรือสามหัวเนาะเอาชิบะจีนะเอาชิใส่เห็ดนำสุกเนาะประมาณนี้ไปยีฮูดก็เอาอยู่ในหมาบ้านนี่แหละฮูดเอามาอาไปเตรียมกันปรุงกันเลยเนาะวิธีเห็ดวิธีทำไปจะสิน้นเลือนเนื้อที่เขาจะมาจุ่มกันแล้วแต่เขาหมักสิ้นส่วนใดน,นะ จะเป็นคันนาเป็นผัาขี้ริ้วเป็นตับเป็นยังกว่ากันไปนะซอยบางๆตอนน้าตอนใหญ่ตอนนี้ยังค่อยว่ากันไปเนาะนี่เตรียมมาแล้วเดี๋ยวน้ำซุปขั้นตอนต่อไปจะบอกน้ำซุปน้ำจุม่มเนาะก็จะประมาณนี้นะเตรียมไว้ซอยไว้จะมีน้กระปิ้งเอาทุกอย่างไปปิ้งไปเผาเนาะใส่เตาอย่างน้ก็ทุเรีวแต่เนาะค่อยป,ปิ้งระกระเทียมหอมแดงกนะปะีก่อนเนาะ เอ้ยอยังขาเลืมเลยขาดนำทุกอย่างลงไปจีเนาะใส่หม้อเตาไอเลียนตีให้มันใหม่ให้มันสุกหอมพอสักทหนึ่งแล้วเอาใจไปตำรวมกันเนาะโอเคจากเขาปิ้งแล้วเขาจะมาตำทุกอย่างลงไปในเนาะตำแล้วจะคอยมาปรุงใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่แปรแกแล้วแต่เขาหมากักเนาะกับศาสที่เขาหมักโอเค แล้วก็เได้ประมาณนี้เนาะส่วนว่าเครื่องปรุงก็จะใส่เวลาเอาเอาน้ำเพียลงไปก่อนเนาะทุกอย่างเ,เขาตำแล้วในีนเน่เอาน้ำเพียลงไปคอยปรุงเครื่องปรุงก็จะมีเลือเป็งนัวประแดกแล้วแต่หมหมักนาะรสชาติแหบมันออกขมเนาะขมมันอเรหลังตำรสชาติที่หมหมักละอันนี้นั่งเขามาเอ่อเพียเนาะเอ่อ,อเพียให้ได้แล้วก็นำมาตองสะเคืองที่เขาตำแล้วนะ แล้กระรุงรสอ่ะขั้นตอนขั้นตอนนี้ได้แล้วเราจะมาตองเนาะเอามาตองใส่ตองใส่เครื่องที่เขาเครื่องที่เขาต่ำมาเนาะตองใส่แล้วจะคอยปรุง ก้อนกับวอดก้อนน้ำในห้องเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะปรุงน้ำแจ่วนะครับขนมนัวนกับปลาแดกนะตามแี่วหมักใส่เตียงตามรสชาติที่เขาหมักรดใส่รดเนาะานะครับไ,ได้แบบนี้นเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำซุปใส่น้ำซุปมาเนาะแล้วก็ er เราจะแบ่งเห็ดเป็นน้ำแจว่วหอมจิม้มเติมน้ำธรรมดาธรรมดาหน,น่อยลงไป ก็เปิดไฟหมันฝดจะหน่อยเราคือจะเอาน้ำพี่เอาลงไปแล้วก็เซตพิธีเนาะอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นน้ำจิม้มน้ำจุ่มเอาได้เนาะแล้วก็ซอยแต่หอมซอยหอมซอยอปักชีใช่ก็ถือว่า <c oughs> เรียบร้อยเตรียมรับประทานสเต็กได้ว้า <c oughs> เติมน้ำธรรมดาธรรมดาเน,น่นอยลงไปแล้วก็เปิดไฟให้มันฝดกันน่อยเราวก็เอาน้ำพี่เอาลงไปแล้วก็เซตพื้นทีเนาะอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นน้ำจิ้มน้ำจุ่มเขาได้เนาะแล้วก็ซอยแต่หอมซอยหอมซอยบักชี่ใส่กถทิว่า เรียบร้อยนะอนี่นะพอน้ำเดือดเขาก็จะเอาน้ำแจ่วพี่อะที่เขาตำทาปรุงรสลงไปเนาะใส่หลายหน่อยก็แล้วแต่เขาเนาะแล้วก็แบ่งบางส่วนไวเน้เป็นเป็นน้ำจิ้มจุม่มเขาเนาะใครมาเมค็มขุ่นก็ใส่หลายๆเนาะแต่ว่าเขามีหน่อยเขาก็ใส่หน่อยเนาะมักจืดส่วนตัวองข่อย่ตัวส่วนตัวของแอมันมักแบบจางๆนะบ่หมักแบบไปเป็ๆๆๆๆๆนเะค็มขุ่น ใหเข้มข <ítulo> <es> anyway, <LE>, ้นเขาใส่แจวหลายๆแล้วใส่ลงไปในกรเข้าเ็าจะได้เป็นน้ำจุ่มเนาะส่วนที่เลืาเขาจะแบ่งเป็นน้ำน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มนะเห็นไหถ้าให้มามากินน้ำจิ้มขมผมเขาก็ถ o ลงไปในหม้อแล้วห้มันเข้มข้นึืนเติมให้มันเข้มข้นึืนเติมเนาะน้ำแจวเพียเขาจะเข้มข้นึืนเติมเนาะเขาจะกินกับแจวสุกี้กันเลยเนี่ยเนี่ยเวลาเขาผสมเข้าไปมันก็จะได้เป็นเป็นหมอน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มแจวเพีย ประมาณนี้เนาะประมาณนี้กับพร้อมจะกินจะเสิร์ฟได้เลยลืมบอกไปเนาะในหมอนก็จะมีอ่าเพชรดิบเพชรแห้งหอมแดงเนาะหอมแดงหัวหอมแดงเราฝานฝาน,าน,านเป็นเพียงบนเปียนเนาะนี่กับข่าแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็หัวสิงไก่เนาะใส่ลงไปในนั้นนะแล้วก็ขงยงเนาะพักขยังหอมรับใส่ <ผม S 2> ลงไปอ๋อปอกหอมแล้ม ผมปวดครับผมรอกเลยกิ่นเลยตันยอนตันยอนไฟอ่อนเพิดะคือบบเปิดที้แล้วล้วนเนี่ยสีน่ามันตัดมันดัดแตมจุ่มลงับับจุ่มลงโบ๊ท